รินเรื่อยเปื่อยคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาติดเกาะด้วยกันที่ Isla Mujeres ในประเทศเม็กซิโก ก่อนอื่นใดเรามาแวะดูประวัติของเกาะกันที่ Punta Sur กันสักหน่อย แล้วก็แวะไปเดินช้อปปิ้งในย่านตลาดกลางเมืองซื้อของกันกรุบกริบ แรงยังเหลือก็มาพายเรือคายักท่ามกลางน้ำทะเลสีเทอร์ควอยซ์สวยมาก ปิดท้ายคลิปกันด้วยการขับรถกอล์ฟซิ่งรอบเกาะ แวะชิลที่หาด Playa Norte ที่ชาวบ้านบอกกันว่าปังที่สุดในตำบล ถ้าพร้อมแล้วก็ตามมาเรื่อยเปื่อยกันเลยจ้า Bienvenidos a Isla Mujeres ยินดีต้อนรับสู่เกาะ Isla Mujeres ที่ประเทศเม็กซิโกค่ะ เกาะ Isla Mujeres นะคะ เป็นเกาะที่อยู่บริเวณอ่าวเม็กซิโกนะคะ กับทะเลคาริบเบียนค่ะ ห่างจากชายฝั่งยูกาตันเพนินซูล่าของประเทศเม็กซิโกนะคะ ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรค่ะ ตัวเกาะเองเนี่ยนะคะ มีความยาว เจ็ด กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ความกว้างเนี่ย หกร้อยห้าสิบ เมตร เพราะฉะนั้นตัวเกาะก็จะมีรูปแบบเป็นยาวๆ อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนดินสอแหลมๆนะคะ ทางฝั่งตะวันตกของเกาะนะคะ ก็จะเป็น Cancun นะคะ ประเทศเม็กซิโก ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อมากนะคะ Cancun ส่วนฝั่งตะวันออกของเกาะนะคะ ก็จะเป็นทะเลคาริบเบียนค่ะ การเดินทางมาที่เกาะ Isla Mujeres ในทริปนี้นะคะ ของรินเรื่อยเปื่อยค่ะ ดิฉันแล้วก็พี่เควินนะคะ ก็ออกเดินทางจาก San Francisco International Airport มาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรื่อยๆนะคะ การเดินทางเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าหก ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะคะ มาถึงที่สนามบินที่ Cancun เนี่ยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องต่อรถตู้นะคะ ซึ่งดิฉันได้ติดต่อ Happy Shuttle Cancun นะคะ ซึ่งเขาน่ารักมากนะคะ ก็จะมาต้อนรับเรามาดูแลเราอย่างดีเลยนะคะ รถตู้นะคะก็จะพาเราขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตามชายฝั่งของ Cancun เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะมาถึงท่าเรือนะคะ ซึ่งมีชื่อว่า Puerto Juarez นะคะ เป็นท่าเรือของบริษัทการเดินเรือที่ชื่อว่าอูตามานะคะ ซึ่งก็เป็นบริษัทเดียวละค่ะ ที่จะพาเราเนี่ยขึ้นเรือเฟอร์รี่นะคะ เดินทางจาก Cancun เพื่อที่จะมาเกาะ Isla Mujeres เนี่ยแหละค่ะ กว่าจะมาถึงท่าเรือนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณเกือบสองทุ่มของที่นี่แล้วนะคะ การเดินทางบนเรือก็ใช้เวลาอีกประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เมื่อมาถึงเกาะแล้วยังไม่จบค่ะ เรายังต้องต่อแท็กซี่อีกหนึ่งต่อนะคะ ซึ่งท่าเรือเนี่ยก็จะอยู่บริเวณทางด้านเหนือของเกาะ แต่ว่าที่พักของเราอยู่ทางใต้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนั่งแท็กซี่อีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ กว่าจะมาถึงที่สถานที่นี้ที่เรามาพักกันที่เกาะนี้ค่ะ ซึ่งชื่อว่า Casa de los Sueños ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงปุนตาซูร์แล้วนะคะ หรือว่าจุดใต้สุดของเกาะ Isla Mujeres นะคะ ทุกคนก็คงอยากรู้แล้วนะคะว่าความสำคัญของปุนตาซูร์คืออะไร จะเล่าให้ฟังง่ายๆนะคะว่าเมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่แล้วนะคะ ในยุคของอารยธรรมมายานะคะ ที่เกาะ Isla Mujeres เนี่ยนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดค่ะที่ชื่อว่า เอ แคป นะคะ ตอนนั้นเกาะเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไรนะคะ ที่แน่นอนคือมีเทพเจ้าอยู่องค์หนึ่งค่ะ เป็นเทพธิดาแห่งดวงจันทร์นะคะ ซึ่งไม่ใช่เซเลอร์มูนนะคะ เทพธิดาแห่งดวงจันทร์เนี่ยชื่อว่าเทพเจ้าอิกเชลนะคะ เทพเจ้าอิกเชลเนี่ยเป็นที่นับถือของชาวมายาในสมัยก่อนนะคะ ไม่ใช่แค่เพียงว่าเป็นเรื่องของดวงจันทร์อย่างเดียวนะคะ ทั้งที่ดวงจันทร์เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ต่างๆนะคะ เขาก็เลยโยงกันมาว่าเทพเจ้าอิกเชลเนี่ยเป็นเทพมารดาแห่งเรื่องของการผดุงครรภ์ด้วยนะคะ รูปปั้นของเทพเจ้าอิกเชลเนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะคะ พอเข้ามาด้านในแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับรูปปั้นนะคะ ของชาวมายาทั้งหลายนะคะ อยู่ตามจุดต่างๆนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปเดินดูให้ทั่วเลยนะคะ รูปปั้นแต่ละรูปนะคะ เขาก็จะมีชื่อบอกนะคะ มีป้ายชื่อบอก ชื่อก็อ่านยากอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะถ่ายให้ดูว่าเขาออกชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ดิฉันก็ออกเสียงไม่ค่อยเป็นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงบริเวณปุนตาซูร์ตรงนี้เนี่ยสมัยก่อนนะคะ ก็คือเป็นวัดค่ะ เป็นวัดของเทพเจ้าอิกเชลนี่เองนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีการทำเครื่องไหว้เครื่องบูชาต่างๆนะคะ เป็นหุ่นรูปปั้นของผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นสมัยก่อนที่ชาวสเปนมาเจอเกาะเนี่ยถึงได้เจอรูปปั้นผู้หญิงเยอะแยะเลยนะคะ จนเป็นที่มาของชื่อ Isla Mujeres เนี่ยแหละค่ะ และแน่นอนนะคะ ตรงนี้ก็คือเทพเจ้าอิกเชลนะคะ หรือเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ เทพมารดาแห่งการผดุงบุตรนะคะ ผดุงครรภ์ก็จะเห็นได้ว่าเขาจะทำรูปปั้นของชาวมายันที่มาสักการะเทพเจ้าด้วยนะคะ ก็จะมีการถวายของต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครับค่ะ เจออีกแล้วค่ะ
So mellow. Video.
หลงเข้าไปในร้านที่เป็นแบบว่า tourist นะคะแพงมากคุณจับไม่ได้เลยเสื้อผู้หญิงชุดยาวชุดแบบว่าที่ขายตามบ้านเราเนี่ยนะคะ ชุดเดรสง่ายๆเนี่ย แปดสิบแปด เหรียญอเมริกานะคะ แปดสิบแปด เหรียญ ยู เอส เห็นแล้วตกใจเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังนิดนึงว่าจะเข้าไปร้านไหนเนี่ย อาจจะต้องดูนิดนึงนะคะว่าปลอดภัยหรือเปล่า จะโดนเขาโกงราคาหรือเปล่า นี่ขนาดพอจะพูดภาษาสเปนได้นิดหน่อยนะคะ แต่เขาก็ดูออกแหละว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวคุณ บรรยากาศใช้ได้นะบริเวณ downtown เนี่ยนะคะ ร้านรวงเยอะแยะไปหมดเลย แต่อย่างที่บอกว่าเราต้องระวังนิดนึงว่าอาจจะ โดนเขาโกงราคานะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วโอเคค่ะ ร้านนี้เขาดูน่ารักดีเป็นร้านเล็กๆ แบบว่าคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยก็อยากอุดหนุนนางเนาะเพราะว่านางดูแล้วไม่ใช่แบบมาขายของแบบนักท่องเที่ยวหรือว่าจะมาหลอกเงินอะไรเงี้ยค่ะ นางก็ดูตั้งใจทำงาน <laughs> เดี๋ยวเราอุดอุดหนุนคุณป้ากันค่ะ You like the fish?
Well, I like the bad fish.
Oh, in the back.
Look at the tie-dye.
¿Quieres una para mí?
Bad.
You like that one?
Sí, claro, pero um, me gusta colores, <laughs> colores <laughs> diferente. ¿Cuánto es?
Ese es setecientos pesos.
Setecientos. ให้ป้าแกหยิบอันนี้มาให้ใส่นะคะ Sí. Ah, muy bonita.
Sí, está muy bonito.
Sí. <laughs>
¿De dónde son?
San Francisco.
San Francisco.
San Francisco, sí.
Pero tú, Taiwán,
Ah, Tailandia.
ah, Tailandia.
Tailandia, yeah.
Yo no,
<laughs> Soy tailandesa.
no sé, unos más así, porque todos no sé.
Sí. <laughs>
Japón, este.
Yeah. ตอนนี้นะคะทีมงานกลับมาที่ห้องพักนะคะ เพื่อที่จะแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ เอาชุดที่ซื้อมาเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวจะลงไปคายักนะคะ ลงไปทำกิจกรรมในน้ำกันดู พี่เควินก็มีกล้องของตัวเองพร้อมนะคะ ของดิฉันก็มี Insta สามร้อยหกสิบ เจ้าตัวนี้นี่เองนะคะ ฉันก็มีตัวนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะใช้เป็นกล้องทำกิจกรรมต่างๆของเราค่ะ เราต้องมาที่ Beach Club ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะมาดูว่าเขาจะให้เราเช่าคายักยังไงอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวดูกันเนี่ยค่ะเขาก็มีซุ้มอยู่ตรงนี้นะคะ บอกว่ามีกฎอะไรบ้างในการที่จะใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันรวมอยู่กับค่าโรงแรมแล้วค่ะ <laughs> เอาละค่ะ พร้อมนะคะ คราวนี้เราจะคายักกันค่ะ Alright, thank you. โอเค ไป ไปค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็จะพาย <laughs> พายไปข้างหน้า แล้วจะพายยังไงล่ะเนี่ย <laughs> มือหนึ่งต้องถือกล้องอีก โอเค เดี๋ยวงั้นจัดการก่อน เย้ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าเพิ่งเคยใช้ Insta สามร้อยหกสิบ นะคะ ที่ถ่ายอยู่นี่ติดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย Hola, ¿qué tal? Hola. <laughs> สนุกจังเลย
You having fun yet?
Yeah.
Are you having fun yet?
สีสวยจังเลยอะทะเลอะ เย้ รินเรื่อยเปื่อยมาอีกแล้วนะคะ เช้านี้นะคะเราก็เหมือนเดิมค่ะมากินมื้อเช้านะคะ breakfast ที่นี่นะคะ
Buenos días.
ของดิฉันก็เป็น chilaquiles นะคะ ทีนี้จะเล่าให้ฟังค่ะทุกคนวันนี้ plan ของเรานะคะ คือว่าเราจะเช่ารถกอล์ฟนะคะ หรือ golf cart เนี่ยค่ะ ขับแล้วค่ะวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเห็นคนอื่นเขาขับกันเมื่อวานแล้ววันนี้เราก็รู้สึกว่าอยากจะไปให้ทั่วเลยนะคะ คือที่ที่เราอยากจะไปในวันนี้ก็คือทางด้านเหนือนะคะ เขาว่ากันว่าชายหาดทางเหนือเนี่ยสวยมากอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ
สวยมาก
หลังจากกินข้าวเดี๋ยวเราจะไปเอา golf cart นะคะ แล้วเราก็จะไปขับรถเล่นกันในเกาะวันนี้ค่ะ
Whoa! Woohoo!
ไม่มีที่เกาะด้วยเดี๋ยวนะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ความตื่นเต้นมาแล้วค่ะ เราก็เนี่ยค่ะ อยู่บนรถกอล์ฟแล้ว แล้วก็ฝั่งขวาของเราตอนนี้นะคะ เรากำลังขับรถขึ้นทางเหนือ เพราะฉะนั้นทางขวาของเราเนี่ยก็จะเป็นทะเลแคริบเบียนค่ะ สวยงามมากเลยทะเลแคริบเบียนนะคะ ชอบสุดๆค่ะ มาเพราะสิ่งนี้ค่ะ จุดหมายของเราในตอนนี้นะคะ ก็คือเราจะพุ่งหน้ามุ่งหน้าตรงไปยัง Playa Norte นะคะ หรือว่า North Beach นะคะ เขาว่ากันว่าตอนเช้าเนี่ย North Beach จะคนน้อยนะคะ แล้วก็อากาศดีอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้นี่ก็น่าจะประมาณ สิบโมงกว่าแล้วค่ะ เราก็เอื่อยกันจน สิบโมงกว่า อาจจะไปเจอคนเยอะแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าลองดูค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราก็รู้ค่ะ ดิฉันก็หลงทิศนิดหน่อยนะคะ มัวแต่ถ่ายคลิป ก็คือตรงที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ Playa Centro เนี่ยมันจะอยู่ทางตะวันตก แต่เราจะไปทางเหนือนะคะ เจอทางเข้าแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นทางเข้าที่แบบค่อนข้างคับแคบนิดนึงแคบ มีความคล้ายคลึงเกาะพะงัน เอาละค่ะ เอาละค่ะ เห็นชายหาดแล้ว แต่ว่าจะมีที่ให้เรานั่งหรือเปล่าอะไรยังไง ว้าว สวยมากเลยมาถึงแล้วนะคะ Playa Norte North Beach ค่ะ ถึงแล้วค่ะ น้ำทะเลสีสวยมาก ดูจากลักษณะแล้วนะคะ ก็คือว่าแต่ละโซนนะคะ เขาก็จะมีเป็น beach club ของตัวเองนะคะ แล้ว beach club ของเขาก็จะมีร้านอาหาร มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แน่นอนมีเก้าอี้ผ้าใบนะคะ แล้วก็ร่มให้เราเช่านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเช่าเราก็อาจจะต้องจ่ายเงินค่าเช่าด้วย เมื่อกี้ลองถามดูแล้วเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เปโซสถึง แปดร้อย เปโซสนะคะต่อวันนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้แพงอะไรนะคะ แล้วก็แต่ใจดิฉันน่ะอยากจะเดินให้ทั่วก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าตรงไหนจะสวยกันแน่ ถ้าเราเจอที่แรกแล้วเราเอาที่แรกเลยเนี่ยมันก็อาจจะแบบพลาดไงคุณก่อนที่ดิฉันจะตัวเปียกนะคะ ดิฉันคิดว่าจะพาเดินบน Playa Norte อีกรอบหนึ่งนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ชายหาดเนี่ยก็จะเป็นทรายสีขาวเลย สวยงามมากนะคะ ตัดกับทะเลสีฟ้า turquoise แบบนี้นะคะ ดิฉันก็เดินเรื่อยๆเปื่อยๆของดิฉันนะคะ เหมือนตรงนี้จะมีmassage คุณมีนวดด้วยนะ แล้วก็จะมีร้านอาหารนะคะ มีบาร์สวยมากเลยบรรยากาศดูดีแล้วก็วันนี้โชคดีว่าไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะคะ คนไม่เยอะ หลังจากชิลมาสักพักนะคะ ทีมงานก็ตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อตรงนี้ค่ะ <laughs> จะนั่งกินอะไรชิลๆตรงนี้อีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปต่อนะคะ แต่ว่าคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นอย่างนี้แหละอยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อวานเราไปทางใต้เนอะวันนี้หมูเฮาก็อยู่ทางเหนือเจ้านะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเกาะเนี้ยก็จะขึ้นชื่อแค่เนี้ย Isla Mujeres ก็จะมีแค่ทางใต้กับทางเหนือนะคะ โอเค ล่าสุดตอนนี้คือเราจะขี่รถไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีทางให้ขี่เล่นดูวิวอีกทางหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าเป็นยังไงนะคะ Say something here.
I hope you tip good, lady. It's gonna cost a lot of money.
ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาของเราที่จะ say adios กับ Casa de los Sueños ที่ Isla Mujeres นะคะ ก็จะเป็นการปิดคลิปรินเรื่อยเปื่อยในวันนี้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นรถคาร์ที่ตกแต่งน่ารักน่ารักนะคะ ตามประษาฮาโลวีน ตามประษา Dia de los Muertos นะคะ ซึ่งเป็นวันนี้พอดีด้วยนะคะ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับการติดตามรินเรื่อยเปื่อยทาง Thai Taryn นะคะ ทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ ยังไงรอติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อในบริเวณยูกาตานเพนินซูล่านี่นะคะ เอาล่ะ ดิฉันกับพี่เควินต้องไปก่อนนะคะ Hasta luego adiós.
Hasta luego, arrivederci.